การขับรถบนมอเตอร์เวย์และทางด่วนถึงแม้ใช้ความเร็วสูงได้ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ เพื่อความปลอดภัยวันนี้เลยมีข้อแนะนำในการขับรถบนมอเตอร์เวย์และทางด่วน มีทั้งข้อควรระวังทั้งเรื่องของความเร็วและอื่นๆ มาฝากกันดังนี้ครับ อย่างแรกควรวางแผนและศึกษาเส้นทางก่อน เช่น จุดเข้าออก จุดขึ้นลง ทางเบี่ยง ทางแยก รูปตัววายมันสังเกตเครื่องหมายจราจร ป้ายแนะนำป้ายบอกทาง ป้ายเตือนต่างๆ ด้วยครับ ไม่ขับรถด้วยความเร็วสูง และใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากกว่าเดิม ไม่ชะลอความเร็วหรือหยุดรถในระยะกระชั้นชิด เพราะรถที่ตามหลังมาอาจไม่สามารถเบี่ยงหลบได้ทันครับ ที่สำคัญห้ามจอดรถข้างทางเด็ดขาดนะครับ หากรถมีปัญหาให้จอดรถบริเวณจุดพักรถ หรือที่จอดรถฉุกเฉินที่กำหนดไว้ดีกว่าครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง